ช่วงนี้เตือนภัยนะครับมิจฉาชีพมาสารพัดรูปแบบวันนี้จะเตือนไปที่บรรดานักช็อปออนไลน์นะครับเพราะว่ามิจฉาชีพเนี่ยมาในรูปแบบไม่ว่าจะบางทีปลอมเป็นพ่อค้าแม่ค้า หรือบางทีก็ปลอมมาเป็นลูกค้า เพื่อมาหลอกเงินจากบรรดาพ่อค้าแม่ค้าก็มีนะครับไม่ว่าจะเป็นการขายสินค้าที่ไม่มีอยู่จริง หรือว่าตั้งราคาขายถูกจนโอเวอร์ รวมไปถึงชักชวนมาร่วมลงทุนก็มีครับ ใครที่ชอบการช้อปปิ้งออนไลน์ต้องระมัดระวังกันให้ดีนะครับไม่ว่าคุณจะเป็นลูกค้าหรือว่าเป็นพ่อค้าแม่ค้าก็ตาม เพราะว่าสมัยนี้มิจฉาชีพแฝงมากับพฤติกรรมเม้นเนียนแชทไวโปรไฟล์ดี แต่ทั้งหมดเนี่ยมาเพื่อโกงนะครับเพราะฉะนั้นท่องไว้เลยว่ารีบโอนโจรยิ้ม มีหลายรูปแบบครับทั้งส่งของแล้วไม่ยอมจ่ายเงิน หรือว่าแกล้งโอน แต่ว่าไม่ได้โอนจริงนะครับโอนผ่านโปรไฟล์ปลอม หรือไปเม้นใต้โพสต์ดังเพื่อล่อให้ผู้ที่หลงเชื่อเนี่ยมาเข้ากลุ่มแชทซึ่งหลอกลวง รวมไปถึงชักชวนให้มารับจ้างรีวิวสินค้าทั้งๆที่มันไม่มีอยู่จริง หรือว่าขายของถูกโอเวอร์จนไม่น่าเชื่อ พอโอนเงินปุ๊บก็หายตัวไปแบบไร้ร่องรอยหนำซ้ำบางคนก็ยังแกล้งตีสนิทมาชวนลงทุนในสิ่งที่มันไม่มีอยู่จริงด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นต้องจำไว้เสมอครับว่าทุกคลิกทุกโอนทุกแชทอาจจะเป็นกับดักก็ได้ มิจฉาชีพนั้นแฝงตัวอยู่ทุกที่ทุกเวลาพลาดนิดเดียว ไม่ได้เสียแค่เงินนะครับ บางทีเสียข้อมูล ซึ่งก็โดนเอาไปทำธุรกรรมอะไรต่างๆ ต่ออีก ดังนั้นถ้าหากว่าสงสัยว่าถูกหลอกนะครับ สิ่งที่ต้องทำคือรีบติดต่อไปที่สายด่วน หนึ่งสี่สี่หนึ่ง ศูนย์ปฏิบัติการเพื่อป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีครับ